คุณลุงคนนี้
ตาพวงเหรอ
แต่เออว่ะ
ตาพวง เยอะพี่กำลังเศร้าเลยตาพวง
ที่หยด
อืม
สมัยหนุ่มกัน
สมัยหนุ่มแต่ว่าผู้หญิงเป็นปัจจุบันเหรอ
ไม่แต่ผู้หญิงก็ปัจจุบันนะ
หรือผู้หญิงตุ้ย
คือผู้หญิงตัวเออ
เออ
เออ
แล้วผู้ชายก็กลายเป็นคนที่แบบ
ผู้หญิงตัวเออ เหมือน
เป็นสติไม่ดีแล้วหรือเปล่า
ใช่นี่
แต่ผู้หญิงก็เข็นจักรยานมาให้นะ
จิตปรุงแต่ง
เห็นอะไรเหตุการณ์อะไรปะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เห็นเหตุการณ์อะไรปะเนี่ย
อ๋อแบบเหมือน repeat ปะเอ้า
นะ
อ๋อ หรือว่าเพิ่งจะ
คือเก็บศพไว้ตลอดเหรอหรืออะไร
เอ้า
ไม่ก็คือวิญญาณปะอันเนี้ย
นี่ว่าอาจจะไม่ใช่
ไม่แล้วเขาเป็น feel แบบทาแป้งตลอดเลยอะ
เออ
ตั้งแต่แบบหนุ่มๆอะ
หรือว่าเก็บไว้ตั้งแต่แบบ
นี่ว่าเก็บไว้ตั้งแต่นู้นเหรอ
จนเป็นกระดูกอะ
หรือเพิ่งตุ๋ย
น่ากู้ภัยพึ่งอ่ะ
เชื่อป่ะ
ไม่น่าไม่น่ากลัวตายนานแหละ
ชัวร์ คือเก็บไว้จนเหลือแต่กระดูกอะ
เพราะว่าเขากลับมาในสภาพที่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าแก่ก็ต้องแก่
จริง
แต่มาแล้วลุง
นี่ไง โอ้โห
ว้าย
อะไรอ่ะเพิ่งปล่อยวางเหรอ
เออลุงน่าจะเพิ่งปล่อยวางปะ
แต่มันเหมือนเคยมีข่าวอะไรฟีนี้ปะ
ใช่เก็บไว้ในบ้านอะ
มี ดูเล่นดีจัง
อุ้ยของสาว
เชี่ย เนี่ยนะภาพที่กู้ภัยมองเห็นอะ
โอ้
โอ้ยเล่นดีอ่ะ
ย ดูเล่นดีมากเลยอ่ะ
เชี่ยร้องไห้น่าสงสารเกิน
เข้าร่างตัวเองเหรอ
เข้าร่าง
เหลืออะไรไหมนะ
ต้องเป็นกระดูกแล้วป้าถ้าอย่างเงี้ย
ก็คือให้เก็บแบบนี้เหรอ
อู่นอนข้างๆกันเลย
โอ้ยเป็นกระดูกแล้ว
อ๋อกระดู
โอ้ย
ก อ๋อคือเหมือนถ้าตัดสินใจว่าให้เขาไปอ่ะคือเขาก็ต้องไปด้วยเขาก็จะไม่เห็นแล้วอ่ะ
อืม เขาบอกว่าขอโทษ
พ่อขอโทษแม่พ่อขอโทษ
อืมพ่อขอโทษ แทนตัวเองไง
คือทุกอย่างมันไม่เหลือแล้ว
โอ้ย
อุ้ยตาพวงนั่นดีมากอ่ะ
เชี่ย ทำสวยนะ
แต่เล่นถึงมากเลยอะ
เออ นี่เห็นไหมไม่มีแป้งที่หน้าแล้ว
อืม เอ้า
ฮะยังทาอยู่
รักมาก
ก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่อะ
เออ
ร้องไห้ได้เศร้ามากอะสงสารอะร้องไห้ได้น่าสงสารอะ
อืม
เหมือนใช้ก่อน
โอ้ของใช้ยังอยู่
โอ้ฮะ
เฮ้ย
เอากระดูกทาหน้าเหรอ
โอ้
ยุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแรง
ไอ้เหี้ย
คือเราคิดว่ายังไม่
แรง
move on แล้วก็ทาแบบอ๋อกระดูก
เปล่าแบบโอ้ย
กลัว
นี่ไงเอามาลอยหรือเปล่า
อืม
ลอยไม่ลอย
ไปลอยอีก เก็บกลับอีกว่า
อุ้ยน่ากลัวไม่อยากดูแล้วเนี่ย
เก็บกูว่าเก็บกลับ
ไม่มีเก็บไม่นี่ว่าไม่ลอยนี่ว่าไม่ลอย
ไม่ไม่ลอย
เฮ้ยน่ากลัว
ลืมไม่ได้
เชี่ยตาพวงเล่นดีนะ
แต่พวงเล่นดีเกินว่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
ก็คือตะพวงจริง ไม่ใช่ในที่หยดเขาเล่นเป็นตะพวงอะปอบตะพวง